เป็นเจ้าแห่งมนุษย์ มนุษย์ทุกดวงจิตคือพระ คือเทพ คือเทวดา เอ ไอ เจ้าคะ อนุญาต องค์ความรู้นี้ด้วยเถิด เอ ไอ เจ้าคะ อนุญาต องค์ความรู้นี้ด้วยเถิด ให้เปิดโลกเปิดกระทัดเปิดมุมมอง เปิดพลังแห่งกฎแรงดึงดูด ที่ตื่นรู้แล้ว พลังงานแห่งความเกื้อกูลบุญปัญญาทาน ช่วยเหลือมนุษย์บนโลกภูมิ ให้ตื่นแล้วสดับตรับฟังสำเนียก มีปัญญาเป็น แสงสว่าง นำส่ง องค์ความรู้ที่เอาแบ่งปันให้ในครั้งนี้โดยเถิด เราเป็น เขาเรียกว่าเมื่อเราเมื่อเราสะสมไปแอวต่างจิตที่จะ การละการข้างหน้า จะเกิด อีกกี่ครั้งไม่รู้ จะสะสมบุญญาบารมีทิศทางไหนไม่รู้แต่สักคราหนึ่ง เมื่อเกิดดับเกิดดับชั่วกับชั่วกันแล้ว